สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานลูกแบล็คเบอร์รี่กันค่ะ น่ารักมากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง ลูกแบล็คเบอร์รี่ของเราวันนี้นะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ จะเป็นปุ่มๆรอบเลยนะคะ แบบนี้ แล้วก็มีจุกอยู่ข้างบนค่ะ เป็นใบเลี้ยงนะคะ แล้วข้างล่างก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ วันนี้เราใช้ริบบิ้นสีม่วงนะคะในการพับเป็นริบบิ้นเบอร์สองค่ะ จำนวนสองเส้น เราก็นำมาแบ่งครึ่งก็จะได้สี่เส้นนะคะ ความยาวก็อยู่ที่ ยี่สิบสาม นิ้ว ส่วนจุกใบเลี้ยงของเขานะคะ เราก็ใช้ริบบิ้นสีเขียวค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มพับแบล็คเบอร์รี่กันเลยดีกว่า ในขั้นตอนแรกของเรานะคะ เราจะทำฐานสี่ค่ะ โดยเรียงริบบิ้นนะคะ นำสองด้านมาประกบกันแล้วพับครึ่งค่ะ พอได้ริบบิ้นในลักษณะแบบนี้ เราก็หยิบขึ้นมาสองเส้น ใช้เส้นขวามือค่ะ คล้องเส้นแรกซ้ายมือ เส้นที่สามนะคะ คล้องข้างล่างเส้นที่สองแบบนี้ค่ะ เส้นที่สี่ เดี๋ยวเราจะนำมาลอดช่องเส้นแรกค่ะ คือช่องนี้นะคะ ลอดไปแล้วกลางห่วงแบบนี้ค่ะ เอานิ้วล้วงไปหยิบริบบิ้นเส้นที่สามเข้ามาอยู่ในห่วงที่สี่ จากนั้นเราก็ดึงให้กระชับนะคะ เราก็จะได้ฐานสี่เรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะทำฐานแปดโดยหยิบริบบิ้นข้างล่างนะคะ หนึ่งเส้น พาดเฉียงขึ้นมาข้างบนแบบนี้ค่ะ ด้านขวามือก็พาดเฉียงไปทางซ้ายมือบนค่ะ เส้นข้างบนพาดเฉียงลงมาซ้ายมือล่าง และก็เหลือเส้นสุดท้ายนะคะ คือเส้นซ้ายมือ เราจะลอดช่องค่ะ แล้วเราก็ดึงให้กระชับนะคะ ต่อจากนั้นเดี๋ยวเราจะทำการหยิบริบบิ้นขึ้นมาค่ะ หยิบขึ้นมาเส้นแรกนะคะ แบบนี้ หยิบไปทางขวามือค่ะ เส้นที่สอง ทับเส้นแรกค่ะ เส้นที่สาม ทับเส้นที่สอง และเส้นที่สี่ ทับเส้นที่สามค่ะ จะหยิบอยู่สี่เส้นนะคะ จากนั้นเดี๋ยวจะวางริบบิ้นในสุดค่ะ ลง แล้วหยิบเส้นข้างล่างที่เป็นฐานนะคะ ขึ้นมาไว้ข้างบนแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทำแบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเส้นข้างล่างจะหมดค่ะ ตอนนี้เราก็หยิบเส้นสุดท้ายนะคะ ข้างล่างขึ้นมาไว้ข้างบนแล้ว เราจะมีข้างบนสี่เส้นค่ะ จากนั้นเราจะปล่อยลงไปให้เหลือแค่สามเส้นเท่านั้นพอ แล้วหันมาด้านนี้ค่ะ ด้านนี้ก็จะมีช่องนะคะ เราจะหยิบอยู่สามช่องค่ะ ใช้เส้นในสุดนะคะ เป็นเส้นแรก ลอดช่องแรกค่ะ เส้นที่สองนะคะ ลอดช่องแรกแล้วไปออกช่องที่สองค่ะ เส้นที่สามเข้าช่องแรกแล้วไปออกในช่องที่สาม จากนั้นก็ค่อยๆ ขยุมขยุมนิดนึง พอได้อย่างนี้แล้วนะคะ เราก็พลิกกลับมาด้านนี้ ให้เขามีความพองๆอยู่ข้างบนค่ะ เพื่อเราจะทำการสานริบบิ้นนะคะ หยิบขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ เส้นนี้นะคะ นี่คือเส้นที่เราต้องข้าม พอเราข้ามแล้วเราก็รอดค่ะ อย่างนี้เลยนะคะ ได้ไปแล้วหนึ่งเส้น เส้นที่สองค่ะ ข้ามหนึ่งเส้นนะคะ แล้วก็ลอดค่ะ เราจะทำไปทางขวามือนะคะ ค่อยๆทำไปค่ะ ทำให้ครบทั้งแปดเส้น พอเราทำครบทั้งแปดเส้นนะคะ จะดูได้จากริบบิ้นจะขึ้นไปอยู่ข้างบนหมดแบบนี้นะคะ จากนั้นให้เราดึงค่ะ ค่อยๆดึงนะคะ ดึงทีละเส้นทีละเส้น พอดึงแล้วนะคะ ก็จะได้ในลักษณะแบบนี้ ตรงนี้เราสามารถใส่เหรียญได้เลยค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะหยิบริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นนะคะ แล้วนับไปทางซ้ายมือ หนึ่ง สอง สาม พาดริบบิ้นค่ะ เหมือนเดิมค่ะ หยิบขึ้นมาหนึ่งเส้น แล้วนับไปสาม แล้วเราก็พาด เราจะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเหลือริบบิ้นที่อยู่ข้างบนสามเส้น ตอนนี้ เราก็เหลือริบบิ้นอยู่สามเส้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะหยิบริบบิ้นเส้นนี้เป็นเส้นแรกค่ะ เพื่อลอดช่องนี้เป็นช่องแรกซึ่งเป็นช่องถัดไปจากเส้นสุดท้ายที่เราวางค่ะ เราก็ลอดไปแล้วหนึ่งช่อง เส้นที่สองค่ะถัดไป เข้าช่องแรกนะคะ แล้วเบี่ยงไปออกช่องที่สอง เส้นที่สามค่ะ เข้าช่องแรกแล้วออกในช่องที่สาม จะได้ในลักษณะแบบนี้และให้ดูนะคะว่าริบบิ้นออกครบทุกเส้น จากนั้นเราก็จะพลิกกลับมาด้านนี้เพื่อเก็บริบบิ้นค่ะ ดึงให้กระชับหนึ่งรอบนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บริบบิ้นไปตามแนวของเขาค่ะ นะคะ หยิบมาหนึ่งเส้น เราก็ลอดไปตามแนวของเขา แค่หนึ่งช่องเองค่ะ แล้วเราก็ทำแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆให้ครบทั้งแปดเส้น ตอนนี้เราก็ทำครบทั้งแปดเส้นแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการสอดริบบิ้นค่ะ โดยหยิบริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นนะคะ เราจะสอดเก็บ ไปในแนวของเขาข้างบนค่ะ แล้วออกในช่องที่สาม แบบนี้นะคะ สอดไปตามแนว แล้วนับ หนึ่ง สอง สาม ค่ะ เราก็เหมือนเดิมค่ะ ทำไปให้ครบทั้งแปดเส้น พอเราทำครบแล้วเราก็ดึงให้กระชับค่ะ ต่อจากนั้นเดี๋ยวเราจะเก็บอีกครั้ง นี่นะคะ หันมาด้านนี้ แล้วก็ รอดไปตามแนว เหมือนเดิมค่ะ เราก็จะลอดแบบนี้ไปให้ครบทั้งแปดเส้นค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำเอากรรไกรค่ะ มาตัดริบบิ้นส่วนที่เกินออกให้หมด เราก็จะได้ส่วนที่เป็นลูกของแบล็คเบอร์รี่แล้วนะคะ จากนั้นค่ะเดี๋ยวเราจะมาทำตัวที่เป็น ห่วงๆหรือเป็นปุ่มๆนะคะ เราก็ใช้ริบบิ้นเบอร์สองค่ะ ความยาวก็อยู่ที่ ยี่สิบ เซนนะคะ เราก็นำมาแบ่งครึ่งค่ะ เราใช้จำนวน สาม เส้นในการทำ เราจะทำชั้นแรกก่อนค่ะ โดยลอดช่องข้างล่างนะคะ ฝั่งทางนี้ ซึ่งเป็นฝั่งที่ไม่มีรูค่ะ ลอดไป สาม ช่องค่ะ แบบนี้นะคะ จะโผล่แบบนี้แล้ว แล้วเราก็ ลอดไปตามแนว หนึ่งแนวเท่านั้น เขามีแค่หนึ่งแนวแหละค่ะ จากนั้นค่ะ เหลือไว้นิดนึง เราจะทำห่วงที่เป็นปุ่มๆแล้วนะคะ โค้งริบบิ้นไปข้างหลังค่ะ จากนั้นก็ นำไปสอด เข้าช่องถัดไปค่ะ แบบนี้นะคะ ทีนี้ตรงนี้ค่ะ เราสามารถจะให้เป็นห่วงเล็กหรือห่วงใหญ่ก็ได้แล้วแต่เรานะคะ ทีนี้เราก็ทำอย่างนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆ ขอเร่งสปีดนิดนึงนะคะ เพราะว่าการทำห่วงตรงนี้อาจจะใช้เวลาเนิ่นนานนิดนึง เราก็ทำให้รอบเลยค่ะ พอถึงช่วงตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นปุ่มสุดท้ายแล้วค่ะ เราก็ลอดช่องนะคะ เขาก็จะไปโผล่ใน ปุ่มถัดไปค่ะ แบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ เราจะเก็บริบบิ้นค่ะ ขึ้นไปข้างบน และลอดสามเส้นแบบนี้นะคะ หรือถ้าลอดสามเส้นไม่ได้ เราบังคับลอดให้ได้เส้นเดียวข้างบนค่ะ นี่นะคะ บังคับให้ออก เส้นเดียว เพื่อเป็นการเก็บริบบิ้นค่ะ ตรงนี้อาจจะดูเร็วนิดนึงนะคะ เพื่อไม่ให้ริบบิ้นมันกระเด้งออก ต่อจากนั้นค่ะ เราจะทำชั้นที่สองนะคะ ชั้นที่สองนี้ให้เราลอดช่องผ่านปุ่ม นะคะ เขาจะมีช่องค่ะ ตรงนี้ ผ่านปุ่มขึ้นไปนะคะ อาจจะลอดยากนิดนึงให้เราเล็งดีๆค่ะ ก็ออกมาแล้วนะคะ ลอดผ่านปุ่มตรงนี้ จากนั้นค่ะ เราก็ ลอดช่อง สามช่องเหมือนเดิม อันนี้เป็นการล็อกไม่ให้ริบบิ้นกระเด้งนะคะ จากนั้นค่ะ เดี๋ยวเราจะทำปุ่มนะคะ โค้งริบบิ้นไปข้างหลังเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ ลอดช่อง นี่นะคะ ออกในช่องที่สอง แบบนี้นะคะ มองทันไหมเอ่ย อย่างนี้เลย ทีนี้ก็ กลับมาในช่องเดิมของเขา แล้วลอดออกไปใน ช่องถัดไป อย่างนี้นะคะ เหมือนลอดกลับมาแล้วออกในช่องที่สองอะค่ะ ทีนี้ขอสปีดนิดนึงนะคะ เพื่อความ ไม่ ช้าเกินไป เพราะว่าตรงนี้อาจจะ เล็งยากแล้วเข้ายากนิดหน่อยนะคะ เพื่อความกระชับของคลิปค่ะ พอเราทำอันสุดท้ายแล้วนะคะ ริบบิ้นนะคะ ตรงปลายเขาก็จะไปวนอยู่ใน วงกลมๆอันแรกสุดเลยค่ะ แบบนี้ แทงออกมาจะอยู่ในวงกลมๆแบบนี้นะคะ จากนั้นก็เอาปลายค่ะ สอดเข้าไปในช่องข้างล่างข้างหลังอะค่ะ อย่างนี้นะคะ เพื่อเป็นการเก็บริบบิ้นค่ะ ไม่ให้มันกระเด้ง แล้วก็ตัดเลยค่ะ อาจจะดูเร็วนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดเร็วไปก็ขอให้ไปกดที่สโลว์ค่ะ ทีนี้เราจะทำชั้นที่สามค่ะ เหมือนเดิม ให้เราสอดไปในช่อง ข้างๆตรงนี้นะคะ เหมือนกับ อันเมื่อกี้นี่ค่ะ แต่ว่าทำคนละฝั่ง เมื่อกี้ทำไปซ้าย คราวนี้เราทำมาขวานะคะ แล้วก็ บิดริบบิ้นไปข้างหลัง สอดเข้าช่องของเขา แล้วก็ออกในช่องที่สองค่ะ แบบนี้เลย คล้ายๆกับอันเมื่อกี้ค่ะ แต่สลับฝั่งนิดนึง นี่นะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ เราก็ ทำไป ให้ครบรอบนะคะ ตอนนี้ขอสปีดค่ะ พอทำใกล้จะเสร็จนะคะ ปลายริบบิ้นของเราก็จะไปทะลุที่วงกลมอันแรกสุด คือซ้อนเข้าไปค่ะ เหมือนเดิมเหมือนชั้นที่สองอะค่ะ เราก็ดึงมาอย่างนี้ จากนั้นก็ ทำการเก็บริบบิ้นเข้าไปในช่องข้างล่าง เพื่อกันกระเด้งนะคะ ทีนี้เราก็อย่าลืมจัดตรงปุ่มๆด้วยนะคะ ให้เท่าๆกันจะได้สวยงาม ทีนี้ก็ตัดเลยค่ะ อันนี้เรารีบทำมากเกินไป ปุ่มก็เลยไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะคะ ก็จะได้รูปของแบล็คเบอร์รี่แล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะติดจุกที่เป็นกลีบเลี้ยงนะคะ เราจะไม่ติดตรงนี้นะคะ เราจะติดตรงที่เป็นตันๆค่ะ ตรงนี้เลย เดี๋ยวเราก็จะตัดริบบิ้นนะคะ มาสองเส้น เส้นหนึ่งค่ะ จะหนึ่งนิ้ว อันนี้นะคะ แล้วก็อีกเส้นหนึ่ง สองนิ้วค่ะ ตัวสองนิ้วนี้เราจะมาทำเป็นก้านค่ะ เราจะหมุนจากมุม นะคะ มุมอย่างนี้ แล้วก็จะหมุนไปเรื่อยๆค่ะ ให้ได้เป็น รูปแท่งแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้เป็นรูปแท่งอย่างนี้ เดี๋ยวเราก็ใช้เทปใสค่ะ มาปิด ไม่ให้ ตัวริบบิ้นที่เราทำเป็นแท่งแล้วนะคะ คลายตัว ถ้าเกิดใครมีหลอดที่เป็นสีเขียวก็จะง่ายมากๆเลยค่ะ ไม่ต้องมานั่งทำตัวที่เป็นก้านแบบนี้ นะคะ เราก็หมุนค่ะ ทีนี้เราก็จะได้ก้านแล้วนะคะ พอได้ก้านแล้วเราก็ มาตัดหัวตัดหางให้สวยงาม จากนั้นเราจะทำใบค่ะ ใบ เราจะตัดในรูปคล้ายๆกับหยดน้ำค่ะ แบบนี้นะคะ ก็จะได้ใบเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราจะติด ก้านแล้วก็ใบเลี้ยงนะคะ โดยใช้เทปใสค่ะ กะประมาณเอาไว้ประมาณนี้นะคะ ให้จุกขึ้นไปอยู่สูงๆค่ะ ตรงก้านนะคะที่เป็นจุก ทีนี้เราก็จะแปะ ใบ แรกก่อนเลยค่ะ ที่เทปใสแล้วก็ม้วนก้านเข้ามาค่ะ แล้วก็แปะใบที่สองนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ม้วนก้านเข้าไปค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เราก็จะแปะอย่างนี้นะคะ เป็นใบที่สาม แล้วก็ แปะใบที่สี่ค่ะ พันอีกสักหน่อยแล้วก็ ตัดเลยค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะมา ดึงกลีบทีละกลีบนะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะออกแบบนี้ ใบแรกสุดอาจจะเล็กสุดค่ะ เพราะว่าเขาอยู่ข้างในสุดนะคะ นี่ค่ะ ออกมาก็จะเล็กนิดเดียว ถ้าจะให้สวยก็คือให้เล็ม ตัวใบให้เท่าๆกันค่ะ จะได้ดูให้มันสวยงาม ทีนี้ก็ดึงให้มันเป็นแฉกสี่แฉกนะคะ ใบแรกอาจจะดูเล็กนิดนึง นี่ค่ะ ได้อย่างนี้แล้วเดี๋ยวเราก็จะตัดตรงจุกข้างล่าง ตัดดีๆนะคะ อย่าตัดหมดไม่อย่างนั้น ทั้งสี่กลีบนี้ก็จะหลุดเลย นี่ค่ะ ประมาณนี้ จากนั้นเดี๋ยวเราก็ใช้ กาวร้อนนะคะในการแปะ จริงๆถ้าเกิดทำแบบ แต่ก่อนนี้ก็จะใช้จุกนะคะ แล้วก็พับไปด้วย แต่ ผลลัพธ์ออกมาคือจุกก็หลุดเหมือนเดิม ก็เลยต้องใช้กาวร้อนค่ะในการยิง ทีนี้จุกของเราก็จะไม่หลุดค่ะ นี่นะคะ ยิงไปเลย ยิงตรงที่เป็น ตันๆนะคะ อย่าไปยิงตรงที่เป็นรูกลวงๆ ไม่งั้นก็จะหลุดเหมือนเดิมค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แบล็คเบอร์รี่ของเราอาจจะดูขลุกขลักไปบ้างนะคะ